ทอดกล้วยทอดอยู่
อ่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
อ่ะ
มาค่ะ มากิน มากินข้าวกับปูบ้านนี้ชอบกินปูค่ะ
ยังไม่ดูเลย
ปูม้าอืมตัวโตๆนะ
บางทีเดี๋ยวเดี๋ยวเคยดูเคยดูในไลน์เดี๋ยวส่งให้ดู
สดมาก สดมากค่ะ
โอเค
กับผัดปู
เออผัดปูน่าอยากกินนะเมื่อวานหนูก็กินนิดเดียวเองอะ
เหรอ
ไม่ทานเขาด้วย
อร่อยมาก
แล้วก็ตักให้แขกกลับบ้านอีกด้วยอ่ะเขาบอกอร่อยกันนะแขก
อ่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
อร่อย
ปูม้าอร่อยอร่อย
ปูม้าเนาะ
อืม
อ่า
ยังเหลือหรือเปล่าคะแล้วพรุ่งนี้ไม่ผัดมาเหรอคะ
มันแพง เหลืออยู่โลเดียว พี่วงกินพี่วงกินอยู่เนี้ยโลครึ่ง โอ้โหเป็นเส้นเลยอ่ะ
กล้วยน้ำว้าบ้านเรานะคะ ดูนี่
เป็นเส้นเลยอะเนื้อปูอ่ะ
นี่กล้วยน้ำว้า
อืมอืม
อืม
เนาะมากินกินกับ
กล้วยน้ำว้า
แล้วไข่ไข่ทุกตัว
ประเทศไทยนะคะส่งมานี่
มีไข่ทุกตัวเลยเหรอคะ
ทุกตัวเลย
หวีหนึ่งนี่
ไม่พลาดเลย
หนึ่งพันห้าร้อยเยนค่ะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ
เหลืออยู่โลนึงเหรอคะ
พันก็
จ้ะ
สองร้อยสองร้อยแปดสิบ
แจ้งปิดไปอยู่
สองร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวถามว่าตุ๊กตาว่าจะเอาเปล่า
อืม
ว่าจะกินเปล่าผัดปูผัดผงกะหรี่
อืม
ให้เหรอ
โอเค
แม่ไลน์ไปบอกนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
หวีนี้สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ หวีเดียวนะคะสี่ร้อยบาท
นี่ค่ะ
โอ้
ปู
ดูสิครับปู ปูสดๆได้ไปดูดิดู
ไข่
อ๋อสดๆเลยค่ะ ดูนี่ไข่เต็มเลยนะคะ
ไข่
สดๆมากเลย เอาคืน
อร่อยมาก
ดูสิคะที่นี่เขาแจกกันนะคะคากินี่ สนใจไหมคะนี่ เป็นตะกร้าเลยค่ะหรือถึงฤดูกาล
ไข่ไม่ต้องมาบอกว่า
ฤดูกาลนี่นะคะ
ว่าปูไม่ดี
อืม มาค่ะ มากินกับเจ๊ใช่ไหม
จะเป็นดวง
อ่า
มาเนี้ย ไลน์มาถามว่าเอาตังค์ไปให้เขาเหรอยังบอกยัง
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปปูให้กินด้วย กำลังกินปูคนเดียว
อืม
กำลังกินปูกันรอแป๊บ
ไอ้นั้นไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์มันถึงไม่กินปูดิ
นะ
ไอ้ไอ้ตัวเล็กอะ แล้วไปม่อมอะไรมาหน้าตามันเออเด่นแบบนี้
มันกินกับอาหารไง
อืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจวันด้วยนะคะ